ตัวช่วยที่ดีที่สุดให้ผิววิบวับที่สุดของไข่มุกก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาว ที่สุดแห่งสบู่บำรุงผิวขณะอาบน้ำให้ผลลัพธ์แบบ 2 in 1 กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาวกระจ่างใสผิวเด้งเต่งตึงเนียนกระชับ และที่สำคัญเลยนะคะ สลายเมคอัพภายในขั้นตอนเดียวอย่างล้ำลึกค่ะทุกคน เจอตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าหมดกังวลเรื่องสิวไม่ว่าจะเป็นสิวหน้าสิวหลังและสิวที่อกค่ะ ผิวสะอาดกว่าบำรุงได้มากกว่าสำหรับตัวไข่มุกเองนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับผิวกายมากๆเลยค่ะ ยิ่งบริเวณทรวงอกไม่พลาดนะคะ ที่จะฟอกผิวกายและต่อด้วยการนวดทรวงอกค่ะ นวดทุกวันเลยนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ไข่มุกได้เนี่ยเกินความคาดหมายมากๆเลยค่ะทุกคน ใช้ตัวนี้นะคะ นวดทุกวันมั่นใจทุกเวลามาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะคะ